สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่นะคะล่าพิสูจน์นะคะ หรือคนล่าพิสูจน์นะคะ ตอนนี้นะคะหนูมาอยู่ณหนึ่งสถานที่นะคะ เป็นนะคะแม่ตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นแม่ตะเคียนอะไรนะคะ แต่จุดแรกนะคะที่หนูเห็นนะคะ เขามีป้ายว่าห้ามทาแป้งนะคะ จุดนี้นะคะน่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่หนึ่ง location นะคะ ที่เราสามารถขอเลขได้ในยามค่ำคืนนะคะ แล้วเรามาลองสำรวจนะคะคร่าวๆก่อนนะคะ ทุกคนเห็นว่าเหมาะสมไหมคะกับ location นี้ที่เราจะมาหาเลข เป็น location ใหม่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แต่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน จุดนะคะจุดนี้นะคะ เหมือนจะเป็นเรือนะคะ น่าจะเป็นเรือขุดนะคะ ที่เป็นเรือตะเคียนนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะเรือแล้ว เป็นเรือโบราณนะคะ เรือเก่าเรือโบราณ แล้วก็ท่อนไม้นะคะตะเคียนนะคะ รวมถึงนะคะ มีหุ่นนะคะ หุ่นของแม่ตะเคียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแม่ตะเคียนอะไรบ้าง ทุกคนคะเท่าที่เห็นนะคะ จุดนี้นะคะ มีหุ่นนะคะ หุ่นแม่ตะเคียนนะคะ ทั้งสามแม่นะคะ ทุกคนคะแม่แรกนะคะเขานุ่งนะคะ ม่วงนะ สีม่วงชุดสีม่วงนะคะ ท่านแม่ตะเคียนนะคะองค์ที่สองนะคะ ท่านที่สองนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็นะคะ หุ่นที่สามก็คือสีชมพู และหนูเชื่อว่าแม่ทุกท่านนะคะ น่าจะมีชื่อ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่ามีชื่ออะไรบ้าง เพราะว่าจุดที่หนูผ่านเนี่ยนะคะ มีศาลเป็นศาลแม่ตะเคียนเฮ้ย คือหนูไม่รู้นะคะว่าคนที่ดูรู้สึกยังไง แต่ณขณะที่หนูยืนไลฟ์อยู่เนี่ยนะคะ จู่ๆนะคะ หนูเห็นนะคะ ลมไม่มีนะ หนูเห็นสบายสบายของแม่พัด หรืออาจจะเป็นลมก็เป็นได้ เดี๋ยว ทุกคนสาธุสาธุแม่ตะเคียนทั้งสามขาวันนี้นะคะ เพจคนล่าพิสูจน์นะคะ หรือล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ขออนุญาตนะคะ มาถ่ายทำนะคะ เพื่อนะคะเผยแพร่นะคะ ดวงนะคะ ให้กับลูกเพจทุกคนนะคะ ได้โชคลาภนะคะ กับเลขกับสถานที่แห่งนี้นะแม่นะคะ ขออนุญาตเดินสำรวจก่อนนะคะแม่นะไปทุกคนนะหนูขนลุกอะทำไมหนูรู้สึก ขนลุกยังไงบอกไม่ถูก ทุกคนคะแล้วมีนะคะร่องรอยนะคะของคนที่ถูกนะคะน่าจะเป็นถูก เลขถูกรางวัลนะคะ นำชุดมาถวายนะคะ แม่ทั้งสามไปเดี๋ยวหนูพาไปดูตรงศาลนะคะ มีศาลใหญ่อยู่ตรงนู้นทุกคน ไปเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะขออนุญาตนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะคะทุกคนดูนี่ แม่ไป คือหนูขับรถผ่านนะคะแล้ว มาเจอกับ location นี้นะคะก็เลยคิดว่านะคะ แวะนะคะเพื่อขอโชคขอ เลขให้ทุกคนนะคะทุกคนคะทุกคนดูที่ศาลนะคะศาลตาเท่านะคะเขาเขียนอย่างนี้นะคะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ขอนะคะ เลขนะคะพศศาลแห่งนี้นะคะ ขอตัวเลขนี้นะคะให้กับ ลูกเพจทุกคนนะคะเผื่อเขาได้นำนะคะพศ 2564 นะคะ เผื่อลูกเพจได้โชคได้ลาภจากศาลาแห่งนี้นะตาจ๋ายายจ๋าขอให้ลูกเพจเขาถูกเลขถูกรางวัลด้วยเธอจากเลขพศของศาลด้วยเธอสาธุสาธุไปทุกคน นะ แล้วก็มีเลขทุกคนคะ2564นะคะ2564นะคะน่าจะ เป็นพศของการสร้างศาลนะคะไป เดี๋ยวเราไปดู อันนี้นะคะเป็นศาลา จะเรียกว่าศาลได้ไหมหนูไม่แน่ใจเพราะใหญ่นะคะแล้วมีชุดนะคะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายสำรวจนะคะ ให้ทุกคนดู ศาลนะคะเป็นศาลใหญ่ใหญ่เลยนะคะ และหนูเชื่อว่าต้องมีคนถูกเลขเขาถึงสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะสีชมพู โอ้ยของเต็มเลย คน แม่ตะเคียนเนาะ เอ้ยมีเสียง สาธุสาธุแม่จ๋า หนูอยากมาขอโชคขอลาภขอเลขให้กับลูกเพจทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้เขาถูกหวยรวยเบอร์รวยรางวัลด้วยเถิด ไปทุกคน ข้างในชุดเต็มเลยแล้วเดี๋ยว จะเอาเลขจากไหนดีทุกคนจะจุดตัวเลขไหมเอ่ย ลองดูนะ เฮ้ยชุดเต็มเลย เป็นศาลนะทุกคนดูดิ เฮ้ยดูดิ นะ มีจระเข้ด้วย นี่ทุกคนหนูเชื่อว่าคนที่เขาถูกรางวัลนะคะเขาน่านะคะจะมาทำศาลไว้ให้นะคะให้แม่ตะเคียนที่นี่นะคะ เดี๋ยวพามานะคะชมบารมีนะคะ กับศาลาแม่ เผื่อเราจะได้เลขอะไรบ้างนะคะติดไม้ติดมือกันเนาะเผื่อได้เราได้หน่อยนี่จริงๆทุกคนคะพศนี่ศาลโอ้ ทุกคนให้ดู นะคะพศ2564ค่ะทุกคนคะเอาเลขศาลาไปได้นะคะ2564ค่ะเผื่อใครมีเลขมีดวงนะคะมีดวงกับสถานที่แห่งนี้ นะคะ นี่เห็นไหม เขามีป้ายนะคะ คำบูชาแม่ตะเคียนนะคะตั้งนะโม3จบจุดธูป9ดอก จิตตะ จิตตังแม่นางตะเคียนเทว ทิตาเมกตันจะปิยะมะมะมหา ราโพมหาโรคังมหาทะนังปูเชมิ เฮ้ยทุกคน ไปเห็นปะ เลยแม่ตะเคียน สาธุ เดี๋ยวเราขออนุญาต นะ ทุกคน อันนี้หนูขึ้นได้ใช่ไหมคะ คนเขามีข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
ขึ้นได้ครับ
อันนี้คนที่เขาถูกเลขเขาสร้างไว้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
นายกแอนก็เสียชัยสร้างไว้ครับ
โอเคไปนายกทุกคนค่ะนายก สร้างไว้
คุณเสียชัยนี่ก็คือนายกแอน คนที่ก็สร้างไว้ครับ คนถูกผมก็สร้างไว้ให้คนบูชาไหว้กันครับ
เห็นไหม คุณลุง
คุณเสียชัยก็นายกแอน
ไป เฮ้ยขนลุกจังเลยทุกคน แบบนะ
คุณเสียชัยนี่ก็คือ
ทุกคนคะนะคะมีคนถูกเลขนะคะจากสถานที่ตรงนี้นะคะเขาก็เลยทุกคนมาสร้างนะคะเรือนแม่ตะเคียนแล้วนะคะคุณลุงบอกว่าให้จับเลขในขันไปเดี๋ยวเราไปจับเลขในขันกันนะเผื่อแม่ให้โชคทุกคน นะ ขออนุญาตเปิดทุกคน นะ ขออนุญาตเข้านะคะไป นะ ทุกคนดูนี่ ทุกคนคะข้าวของเครื่องใช้ที่คนนำมาถวายนะเยอะนะแล้วก็ ทุกคนดู อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุขอให้ลูกเพจทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะคะขอให้เขาถูกรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นราวนอยยิกี หอยหุ้นนะแม่ขอถูกรัฐบาลก็ได้ขอให้โชคให้ลาภให้รางวัลเขานะแม่จ๋าแล้วก็ถ้าเกิดเขาถูกโชคถูกลาภนะหนูจะได้กลับมาไลฟ์สดที่นี่อีกครั้งนะคะขอให้แม่ให้โชคให้ลาภเขาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ทุกคน เขาบอกว่านะคะให้ล้วงเลขนี่ เดี๋ยวขออยากล้วงนะ วันนี้นะ ล้วงกันหนูขออนุญาตนะคะถือว่าเป็นตัวแทนของทุกคนนะ
ผมจุดธูปบอกเขาก่อนครับ
ต้องจุดธูปใช่ไหมคะแล้วปักเดี๋ยว
มันมีป้ายบอกครับ มันจุดธูป
ทุกคน
มันธูปบอกผมบอกเจ้าแม่เขาเขียนก่อนครับ
อ๋อ
มันมีป้ายบอกป้ายข้างหน้านี่จุดธูปบอกเขาก่อนครับ
คุณตาบอกว่าให้จุดธูปอ่ะตอนแรกหนูยังไม่ได้จุด
มันมีป้ายข้างหน้านี่ป้ายข้างหน้านี่
3
มันจุดธูปบอก
5
ผมบอกแม่ตะเคียนเขาก่อนครับ ป้ายข้างหน้ามีป้ายเขียน
1 2 3 4
มันก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
5
มันจุดธูปบอกเจ้าแม่ตะเคียนเขาก่อนครับ
6 7 8
ขอให้อยากจะมาจุดธูปบอกเขาก่อนมันจะมีป้ายบอกแล้ว
9 ตอนแรกค่ะทุกคนคะเขาก็มีให้จุดนั่นแหละแต่หนูก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าหนูจุดไปอ่ะหนูกลัวว่าเดี๋ยวศาลาเขา เกิดมีควันอะไรขึ้นมาก็เลยไม่กล้าจุดแต่คุณลุงนะคะบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะให้จุดธูปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจุดธูปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจุดธูปก่อน นะคะ เพื่อนะคะเป็น การเป็นงานนะแม่นะไม่จุดธูปไม่ได้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จุดก็จุดทุกคน หนูขอโทษทุกคน อันนี้หนูอาจจะตอนแรกนะคะคือไม่กล้าจุดยังไม่รู้จะไปปักตรงไหนอ่ะเดี๋ยวจุดแล้วออกไปปักข้างนอกก็ได้นะคะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุนะคะ ขอเลขนะคะ ขอให้ลูกเพจทุกคนนะคะ ที่ดูไลฟ์สดนี้นะคะ ถูกเลขถูกรางวัลด้วยเถิด ไม่ว่าจะเป็นเลขศาลาก็ดี หรือเลขที่หนูจะจับก็ดี ขอให้แม่นางตะเคียนนะคะ ช่วยนะคะดลบันดาลให้ถูกรางวัลนะคะ ของรัฐบาลนะคะ งวดที่จะถึงนี้ด้วยเถิด หรือราวหรือนอยนะคะ หรือยี่กีหรือหอยหุ้นต่างๆนะคะ หรือถูกรางวัลจากทุกๆอย่าง ทุกๆเลข ทุกๆที่นะคะ สาธุขอให้ดลจิตดลบันดาลให้ลูกเพจเขานะคะ ที่ดูไลฟ์สดนี้ดูคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยนะคะ ถูกหวยรางวัลที่1กันนะคะ หรือรางวัลใกล้เคียงนะคะ ขอให้เขามีโชคมีลาภจากการดูไลฟ์นี้ด้วยเถิดสาธุ ไปๆทุกคน เดี๋ยวไปวัดก่อนนะ อ๋อจุดข้างล่างทุกคนแป๊บนึงนะ คือแต่เราต้องจุดข้างล่างไอ้ปักข้างล่างนะคะ ไปตอนแรกหนูไม่รู้ว่าที่ปักตรงไหนอะตอนนี้โอเค คนคะ ที่ปักอยู่ตรงนี้ คุณตาบอกว่า คุณลุงนะคะ บอกว่า อันนี้หนูปักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจับข้างบนเนาะตอนแรกหนูมองไม่เห็นนะคะ ว่าด้านบนมีที่ปักธูปไหม ก็กลัวว่าจุดไปแล้วเดี๋ยวทำอะไรเขาเสียหายก็ไม่กล้านะแม่นะ ทุกคนคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปนะ จับกัน คน ทุกคน สวยมาก แม่สวยมาก ไป เฮ้ย โอ้ย สาธุแม่จ๋าหนูขอนะคะ ขอเอาเลขศาลาแห่งนี้นะคะ เลขพศศาลาแห่งนี้นะคะ ให้กับลูกเพจนะคะ ได้ถูกหวยรวยรางวัลรวยเบอร์กันนะแม่นะ แล้วเดี๋ยวหนูขอจับนะ อีกหนึ่งอย่างหนูขออนุญาตจับนะ ทุกคน มา ฮะ ทุกคนคะหนูจับเลขแรกนะคะ คือเลข5เลข5นะคะ เลขตัวแรกคือเลข5นะคะ จับแล้ว1นะคะ คือเลข5เลขที่2เลขที่2คือเลข7นะคะ คือเลข7นะคะ เลขที่2คือเลข7นะคะ ขออีกหนึ่งเลขแล้วกันนะคะ เลข3ค่ะ เลขที่3นะคะ จับครั้งที่3คือเลข3ทุกคนค่ะเลขแรกเป็น573นะคะอ่ะทุกคนค่ะ573นะคะ หนูมาจับที่นี่นะ573ทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอจับ2ตัวแม่จ๋าขอ2ตัวนะแม่นะ8ค่ะ8ค่ะ2ตัวนะคะตัวแรกคือเลข8ค่ะ ตัวที่2คือเลข3ค่ะ หนูขอ2ตัวคือ83นะคะทุกคนคะทุกท่านนะคะสามารถใช้เป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางนะคะเท่านั้นนะคะและใช้วิจารณญาณในการนะคะวิเคราะห์นะคะ ทุกคนไม่ต้องเชื่อหนูนะคะขอให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ3ตัวคือ573นะคะ2ตัวคือ83ค่ะไป สาธุแม่จ๋าถ้าเกิดลูกเพจเขาถูกหวยรวยรางวัลนะแม่นะถ้าเกิด นะหนูก็อาจจะกลับมาไลฟ์สดที่นี่อีกครั้งนะแม่นะ ขอให้ทุกคนนะคะที่ดูไลฟ์สดนี้คลิปนี้เฮงๆรวยๆนะคะปังๆกับเลขนี้นะแม่นะสาธุไปทุกคน ที่เขามีน้ำไป เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดประตูให้เขาหน่อย นะคะ ก็นะคะแล้วแต่ความเชื่อนะทุกคนคะไปเขาเรียกใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะทุกอย่างเพื่อเป็นแนวทางนะคะเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูนี่ทุกคนอย่าลืมนะเลขคนนี้เดี๋ยวให้ดูนะย้ำอีกครั้งนะคะทุกคนคะเลขพศนะคะพศ2564นะคะเป็นพศของศาลาแห่งนี้นะคะแล้วก็ ศาลา พ่อเฒ่าใช่ไหมถ้าหนูจำไม่ผิดนะแม่นะไป ทุกคน ไป ก็ขอบคุณคนที่ติดตามนะคะผ่านแอปแดงทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ YouTube ล่าพิสูจน์นะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะวันนี้นะคะหนูขออนุญาตนะคะขอตัวนะคะเดินทางก่อนนะคะขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และดูคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆปังๆกับเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลใดๆก็ตามนะคะที่ จะถึงนี้นะคะใกล้จะถึงนี้นะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะก็ทุกคน วันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สาธุ